กิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับ อาจารย์ดอกเตอร์ไพรินทร์ ยอดสุบรรณ อาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับทุนอุดหนุนการวิจัย ภายใต้โครงการพัฒนากลไก สารเสริมพลังภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนพื้นที่รูปธรรมสุขภาวะภาคอีสาน จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สำนักงานพัฒนาภาคีสัมพันธ์และวิเทศสัมพันธ์ ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สำอาง ศุภฤกษ์ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ได้รับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารระดับนานาชาติ ระดับ คิว หนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิทยาแก้วศรี อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ได้รับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารระดับนานาชาติ ระดับ คิว สาม ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับ อาจารย์เจตพลแสงกล้า อาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้รับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารระดับชาติ ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับ อาจารย์ดอกเตอร์สุทิน กัญญมี อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ได้รับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารระดับนานาชาติ คิว สี่ ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับ อาจารย์ดอกเตอร์หนึ่งฤทัยเสนาราช อาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ได้รับตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารระดับนานาชาติ คิว สอง กิจกรรมที่หนึ่ง นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นประธาน กล่าวเปิดการประชุมวิชาการหลักสูตรสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต และปัจฉิมนิเทศการฝึกปฏิบัติงาน วิชาชีพสาธารณสุข ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องมินิเธียเตอร์ อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่สอง นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นประธาน เปิดงานการพิเคราะห์เหตุการณ์ตายในเด็ก จากสิ่งที่ค้นพบสู่นโยบาย และการปฏิบัติจริงในชุมชนรอบวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ณ อาคารศูนย์สุขภาวะครอบครัว อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่สาม นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล นำคณาจารย์และนักศึกษาชั้นปีที่สี่ เข้าร่วมการประชุม จัดโดยโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์ ร่วมกับโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อสร้างภาคีเครือข่ายด้านสาธารณสุข พัฒนาองค์ความรู้ให้กับนักศึกษาสาธารณสุขระดับปริญญาตรี จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรมที่สี่ นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะประธานจัดงาน กล่าวรายงานในงานแถลงข่าว อำนาจเจริญกับการผลักดันและขยายผล สู่การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ การดำเนินงานป้องกันการบาดเจ็บและลดอัตราการตายของเด็กและเยาวชน ณ ศูนย์สุขภาวะครอบครัว อาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนและวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ห้า นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติกล่าวโอวาท พร้อมมอบของที่ระลึกแก่บัณฑิต ในงานปัจฉิมนิเทศ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีอาจารย์ศิริรัตน์อินเกษม ประธานสำนักวิชาการและหลักสูตร เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน ณ ห้อง สองสองหนึ่งหนึ่ง อาคารเรียนรวม ชั้นสอง โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล กิจกรรมที่ หก นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล มอบ นายวิวัฒน์ชัย อกอุ่น หัวหน้าสำนักงานบริหารงานทั่วไป นำบุคลากรมอบสิ่งของบริจาค ภายใต้โครงการ เปิดเทอมใหม่ ปันน้ำใจ ส่งน้องไปเรียน ณ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ เจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยาแก้วศรี ประธานสำนักบริการวิชาการและวิจัย อาจารย์ศิริรัตน์ อินเกษม ประธานสำนักวิชาการและหลักสูตร อาจารย์ยุวดีสารบูรณ์ และอาจารย์รพีพันธ์สารสมัคร อาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ ร่วมประชุมความร่วมมือ การจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้น ร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องสมุดอาคารเรียนรวม โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล กิจกรรมที่ แปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยาแก้วศรี ประธานสำนักบริการวิชาการและวิจัย อาจารย์ศิริลักษณ์ อินเกษม ประธานสำนักวิชาการและหลักสูตร อาจารย์ยุวดีสารบูรณ์ และอาจารย์รพีพันธ์สารสมัคร อาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ เดินทางเข้าร่วมประชุม ความร่วมมือการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้น ณ เทศบาลตำบลน้ำปีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ เก้า นายแพทย์สุรพรลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติกล่าวต้อนรับและมอบข้าวสินเหล็ก ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมหารือ เกี่ยวกับมาตรการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค เกี่ยวกับสินค้าเกษตร โดยมี นายชัยอนันต์ ทุมชาติ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ นายสมศักดิ์แสนหิรัญ ที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดิน พร้อมทั้งคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เข้าร่วมประชุม ณ ห้องรับรอง อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยมหิดล กิจกรรมที่ สิบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โชติกา เมืองสง ประธานหลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งคณะอาจารย์ประจำหลักสูตร เข้าร่วมประชุมชี้แจงคณะกรรมการ การพิจารณาการกลั่นกรอง หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการสังคมและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทางกองบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ณ ห้อง สองสองศูนย์หก อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ ผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมที่ สิบเอ็ด นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล มอบผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิทยาแก้วศรี ประธานสำนักบริการวิชาการและวิจัย เข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสี่ พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยการนี้ นายทวีปบุตรโท ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี ณ บ้านหนองโป่ง ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบสอง นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานวงกลม อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบสาม โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล เข้าร่วมทำบุญตักบาตร ถวายเป็นราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบสี่ นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติกล่าวรายงานการประชุมถอดบทเรียน และส่งต่อปัญหาในการดูแลเด็กปฐมวัย โครงการการเฝ้าระวังภาวะประสบการณ์ชีวิตไม่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย และการแทรกแซงเพื่อฟื้นฟูสุขภาวะเด็กและครอบครัว ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า และหลังวิกฤต ณ ห้องชุมชนเทศบาลหนองข่า ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบห้า นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล มอบผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิทยาแก้วศรี ประธานสำนักบริการวิชาการและวิจัย ให้เกียรติเข้าร่วมกิจกรรม วันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าชายเลน และป้องกันไฟป่า ณ แปลงปลูกที่ สาม ท้องที่บ้านสี่แยกแสงเพชร ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบหก นายวิวัฒน์ชัย อกอุ่น หัวหน้าสำนักงานบริหารทั่วไป พร้อมทั้งนายณัฐกร พันคำ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ให้การต้อนรับคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ กิจกรรมที่ สิบเจ็ด นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ เดินทางเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยน แนวทางการดำเนินงานด้านวิชาการ วิจัย และการเรียนการสอนกับมหาวิทยาลัยสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร กิจกรรมที่ สิบแปด นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีกล่าวต้อนรับในกิจกรรม พบนักศึกษาใหม่และผู้ปกครอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมที่ สิบเก้า นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานการประชุมการดำเนินการ โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี พร้อมกล่าวนโยบายและแนวทางในการดำเนินโครงการ โดยมีคณะทำงานเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้อง สองสองศูนย์หก อาคารเรียนรวม โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล กิจกรรมที่ ยี่สิบ นายแพทย์สุรพร ลอยหา รองอธิการบดีฝ่ายโครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง ความสำคัญของการใช้ข้อมูล ดี เอ็น เอ จากสิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพของจุลินทรีย์ในแม่น้ำโขง โดยมี นายนิยม ลักษณ์พรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนอำนาจเจริญ พร้อมทั้งคณะครู และนักเรียนโรงเรียนอำนาจเจริญ เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุม สองสองหนึ่งหนึ่ง ชั้นสอง อาคารเรียนรวม โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล